ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองอีกแล้วเช่นเคยเหมือนเดิมแล้ว Devil X2 นะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า KI T T อะไรสักอย่างนะครับผมก็เป็นแบบที่น้องๆเขาแนะนำผมมาเล่นนะครับผมก็เป็นแบบที่สนุกใช้ได้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษที่ทาง Devil X2 ก็ได้ทำการมาอัดให้ท่านผู้ชมดูเพื่อไม่เป็นการรอคอยแบบว่าช้านานกันไปนะครับผม มาถึงก็แตกเลยครับผู้ชม <laughs> แบบนี้ผมก็เล่นไปนานพอสมควรนะผมก็เวลตอนนี้ก็เวล43ผมก็เล่นไปนานมาก แต่ก็ไม่ค่อยนานเท่ากับไอ้พวกนี้หรอก แตก แล้วมาดูกันสิว่าวันนี้เราจะฆ่ากันได้สักกี่คนนะครับผมก็อ่ะมาเริ่มกันเลยมา Come on man Come on man Come on man ถ้าจะฆ่าใครสักฆ่าแบบว่าจะเล่นอะไรแบบนี้ก็ให้เล่นมุมมองที่หนึ่งครับมันก็จะเล่นง่ายกว่านี้ครับผมปุ๊บโอ้โห ตาย โดนหลอยอะครับท่านผู้ชมโอ้โหเกิน มา เนี่ยแหละไอคนเยอะๆเนี่ยเราชอบ โอ้โหโดนคิวไปดิ ตาย <laughs> แต่ผมไม่ค่อยเล่นปืนนะเล่นปืนแล้วมันไม่ค่อยแบบว่ามัน reload ช้าแล้วมันยิงช้าด้วย ปามีด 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 ปามีดไปดิ Come on man Come on man มาดิ โอ้โห headshot โอ้โดนเล็งชิบหาย โอ้อะไรวะไม่แนวเลยวะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะผมก็ เพิ่งมาอัดแล้วก็ทำเลยครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อัดแม่งเลยเกมนี้ มา เฮ้ยเฮ้ยทำไมโอ้โดนตุ๋ย โอ้โหอะไรวะ ก็อยากจะเปิดเสียงเปิดเสียงนะผมแต่ไม่กล้าเปิดเพราะว่ามันมีคนใช้ ไอ้นะเขาเรียกวิทยุอ่ะมันโอ้แม่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมา Come on man Come on Come on man Come on man มาดี มา ใครจะไฟ มา ลงข้างล่างทำไมวะเดี๋ยวไปดูดิ ข้างล่างมีอะไรเอ่ยไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งข้างล่าง ใช่ไม่มีอะไร ไปหาผู้เคราะห์ร้ายต่อไป นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะจะหลอยกูเหรอ ในห้องเสบียงก็ไม่มีนะ ปั๊บ พยายามแบบว่าปั๊มมีดไว้ครับผมก็เผื่อจะมีคนมาตุ๋ยอะไรแบบนี้ครับผม ปุ๊บ มา อ้าวนี่เล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะเวลาสู้กันห้ามเล่นโทรศัพท์รู้ไหม แม่ไม่ดีเลยแม่ไม่ดีเลย มาตรงนี้แหละเป็นจุดที่ประธานเยอะที่สุด ปั๊บ มาดิ มาดิจะฆ่าอันดับหนึ่งให้ดูฆ่าโอ้โห อยากได้มีดของมันอ่ะมีดแม่งเท่มากเลยท่านผู้ชม มา Come on นะมอนกาย
Nope. Nope.
โอ้โหอะไรวะ อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ฟันแม่งเลยง่ายๆจบ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่ไงล่ะนี่ไงเห็นปะเวลาเราขึ้นมาเนี่ยเราจะโดนซุ่มโจมตีง่าย มาโอเคเอาใหม่เอาใหม่เจอละมันฆ่าผมไว้เดี๋ยวผมจะไปตุ๋ยมัน มา Come on man มาดิมาดิ ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้เหมือนเพนบอลเลยนะท่านผู้ชมโอเค ทำไมเหรอก็ปาทีจะตายไงไม่ต้องเป็นมีดเทพก็ได้ไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้แต่แค่แบบขอให้โดน ไปปืนกาขนาดไหนก็ต้องขอให้โดนเท่านั้นแหละมา ตอนนี้เราก็ฆ่าไปกี่คนแล้วไม่รู้เราก็ไม่ได้นับเหมือนกันมา Come on man เฮ้ยเจอ
Nope.
Come on man ยิงไม่โดนหรอกมึงอ่ะ ยิงไม่ทันหรอก ถ้าเล่นมุมมองที่หนึ่งก็จะเล่นยากนิดหน่อยเพราะว่ามันไอ้นี่ มันไม่เห็นในศัตรูข้างหลังไง มันก็จะเป็นข้อเสีย นี่แหละข้อเสียของมัน ฆ่ามันไม่ได้ โอ้ไม่ได้คำหยาบ มา ไหน โอเคเจอแล้วเจอตัวแล้ว
Nope.
ปั๊บ
Nope.
ปั๊บ โอ้โหแม่งอย่างแม่น แม่นจริง มา ไม่ยอมแพ้หรอกมึง ไม่ยอมแพ้โอ้โหโดน ถ้าเราเป็นเป้านิ่งเนี่ยเล่นยาก ถ้าเราโดนเป็นเป้านิ่งอ่ะแบบว่าไม่กระโดดแบบเนี้ยมันจะเล่นยาก ไหนลองเล่นเป็นแบบมุมมองนี้ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้เราเพราะว่าผมน่าจะถนัดไอ้นี่มากกว่า assist ว่ะได้ assist ผมถนัดแบบว่ามุมมองแบบนี้มากกว่าโอ้โหตายแล้วจะตุ๋ยมันซะหน่อยแม่เก่งนะเราอ่ะ มา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะผมแต่ไม่ได้ใจความนะผมเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆมา แบบนี้น้องๆเขาเล่น request มาให้ผมเล่นนะครับผมก็โอ้โหกำลัง มาให้ผมเล่นก็สนุกนะผมคิดว่ามันไม่สนุกนะแต่มันก็สนุกอยู่ ป๊อก ปั๊บ ปั๊บ ฟันแม่งฟัน ฟัน ปั๊บ เราต้องสังเกตข้างหน้าข้างหลัง ปั๊บเดี๋ยว ปั๊บนี่ไง เราต้องง้างมีดรอไว้ ถ้าเราไม่รู้จะปาใครเราต้องง้างไว้เฉย อันนี้ไงไอ้ชอบที่มันฆ่าผมบ่อยๆเนี่ย ปั๊บนี่ไงมันโดนไปดิคิว ไปดิโอ้โหจะ5คิวซะหน่อยแม่ เก่งนะเราเนี่ยฮะ ชุย เขาเรียกว่ารอบสังหารผมนี่ murder เก่า แล้วเล่นปั๊บโอ้โหไม่โดน ผมว่านี้ผมเร็วนะ ปั๊บเฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหไม่เร็วกว่า เดี๋ยวดูดิมีดผมซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย ยังซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย เอามีดล่องหนไปปาแม่งเลยมาไม่รู้ว่าพิธีแห่งมีดกูอยู่ไหน Come on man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  เป็นไงล่ะหายตัวไปดิโดนแบบหายตัว โดนแบบหายตัวโดนหายตัวเป็นไงล่ะไม่เห็นวิถีของมีดหรอ แต่เวลาถือไว้มันก็จะเป็นออร่าอย่างนี้ ปั๊บเดี๋ยว ผมโดนเล่น2คนโอ้โหโดน2คนลุมอ่ะครับผม โอ้นี่แม่งแม่นอยู่เว้ย มาผมไม่ยอมแพ้หรอกท่านผู้ชมมา ผมอาจจะเล่นแค่นี้แบบนี้แบบเดียวผมเผื่อว่าคลิปมันจะยาวมากเกินไปผม หรือไม่ก็มันอาจจะสั้นนิดนึงถ้ามันสั้นผมก็จะเล่นต่อให้สักแมตช์ครับผม มา ปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวนะแน่ นี่ไงเห็นไหม โห โอ้ โห มาแน่อยู่ใกล้ๆไม่ดีนะไม่ดีนะอยู่ใกล้ๆอ่ะฮะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหน ปามีดไปดิ เดี๋ยวเราต้องกระโดดไว้กระโดดไว้ดูเชิง ดูเชิงดูเชิงไปดิ ดูเชิงไหม ปามีด โอ้โหอะไรวะ โอ้ดูส ปั๊บ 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 โอ้โหผมตายก่อนนะโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยวะท่านผู้ชม มันไม่เฟี้ยวอ่ะเราต้องเล่นมีดนี้ ได้ยิน 1,000 องศา ฟิง เป็นมีดที่ปาโคตรเร็วไม่หรอกมันไม่ใช่มีดหรอกผมมันเป็นไอ้นี่ โนสโคปครับผมซื้อได้ ได้ราคา500 Robux ไอ้500เพชร
Nope.
ปั๊บ ปั๊บมันจะเดาทางผมครับมันจะเดาทางผม ออกมา ออกมา ออกมาดิ ออกโอ้โหเอ้ย โอ้โห GG เลยดิ G ดูด มา Come on man Come on guy Come on ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยมึงจะเก็บหมดไม่ได้นะเว้ยแบ่งให้กูมั่งแบ่งให้ มั่งดีแบ่งให้มั่งดีแบ่งให้มั่งดีแบ่งให้มั่งดี โอ้โหแม่งสุดท้ายผมก็แพ้เจ้าหนูดิ นูบี้ครับผมแพ้นูบี้ครับผมมา โอ้ผมน่าจะตายก่อนเพราะว่ามันน่าจะอันนี้อ้าวไม่ตายเฉย รอดเฉยเลยว่ะ โอ้77เพชรใครวะเดี๋ยวไปดูดิ อ๋อไอ้นี่นี่เองไม่ใช่ผู้หญิงนี่นะ ไอ้ตัวที่มันอยู่อันดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยว อ้าวไอ้ตัวระดับหนึ่งแพ้ โอ้โห สุดยอดไปเลยนี่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการที่ผมมาเล่นแบบว่างๆแบบ วันว่างๆก็ผมก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูว่าเป็นคลิปพิเศษนะผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมก็อย่าลืมติดตามชมการ์ตูนผมด้วยนะผมเอาละสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายยีเลยดิจีดูด